สวัสดีจ้า เที่ยวทำไมไทยแลนด์กับนายต้นเนาะ วันนี้นายต้นก็พามาพื้นที่แถวๆกรุงเทพและปริมณฑลนั่นแหละครับ ซึ่งสถานที่นี้นั่นก็คือ ทุ่งบัวแดงณบางเลน หรือตลาดน้ำทุ่งบัวแดง จังหวัดนครปฐมครับผม วันนี้เราสองคนก็ขับรถออกมาจากกรุงเทพมหานครไม่ได้ไกลมากนะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงนะครับ ก็มาถึงที่ตลาดน้ำแห่งนี้แล้ว ซึ่งที่นี่นะครับก็เรามาในช่วงบ่ายๆก็ดอกบัวแดงก็วายไปนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยด้วยความที่ตั้งใจอยากจะมาถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้ใช้ในงานพรีเวดดิ้งและก็งานแต่งของเราเนี่ยก็เลยมากันครับผมสำหรับไฮไลท์ของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นดอกบัวแดงที่บานเต็มสระถ้าหากว่าเรามาถูกช่วงเวลาประมาณ 6 โมงเช้าจนถึง 10 โมงครับ ในช่วงของเดือนตุลาคมถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ เราก็จะได้ชมดอกบัวแดงบานสวยๆทั้งสระเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแลนด์มาร์คพญานาคนะครับ ก็จะอยู่ริมบึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องนั่งเรือก็ได้ครับผม แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราก็มาถ่ายคุณผู้หญิงที่นั่งอยู่ในเรือก่อนนะครับผมสำหรับที่ตั้งของตลาดทุ่งบัวแดงแห่งนี้นะครับ ก็จะอยู่ในตำบลบางเลนนะครับอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐมก็แบบที่แจ้งนะครับ คือห่างจากกรุงเทพประมาณ 1 ชั่วโมงโดยรถยนต์ครับ เวลาเราจะ search หาเนี่ยก็พิมพ์ใน Google ได้เลยนะครับว่าทุ่งบัวแดงณบางเลน หรือว่าตลาดน้ำทุ่งบัวแดงครับสำหรับการนั่งเรือแล้วก็จ้างโดรนถ่ายนะครับ ก็จะมีค่าใช้จ่ายประมาณนึงนะครับ ซึ่งตัวเลขเนี่ย อันนี้ผมก็จำได้ไม่แน่ชัด ก็ถ้าหากว่าท่านไปเนี่ยก็อย่าลืมลองถามนะครับว่าเท่าไหร่ ถ้าหากว่าราคาถูกใจก็ไปกันเลยนะ ปิดท้ายคลิปนะครับ เราก็จะขออนุญาตลงโดรนนะครับ ที่เราถ่ายไปเนาะว่าเป็นยังไงบ้าง ก็จะเป็นของการถ่ายในระยะใกล้นะครับ แล้วก็ลอยขึ้นสูงไปเรื่อยๆนะครับ ก็ลองดูนะว่าเป็นยังไง
ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับในต้นก็คงขอตัวลาไปก่อนเนาะสำหรับครั้งหน้าเนี่ยในต้นจะพาไปไหนหรือไปทำอะไรก็ค่อยว่ากันเนาะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า แล้วก็หลังจากจบคลิปของโดรนเนี่ยขอลงท้ายด้วยภาพนิ่งที่โดรนถ่ายให้เราอีกสักหน่อยแล้วกันนะ บ๊ายบาย